สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนี่ก็ yasothara ก็สวดมนต์เสร็จแล้วนะคะวันนี้นะคะก็ได้นั่งสมาธิเจริญกรรมฐานด้วยนะคะ วันนี้ก็ ได้สวดมนต์ถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะวันที่อาจารย์ได้ ไปรับนะคะประกาศนียบัตร หลักสูตร วิปัสสนานะคะวิปัสสนากรรมฐานนะคะ ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์นะคะร้อยเอ็ดนะคะวันนี้อาจารย์ก็กลับมาถึงตอนเย็นเสร็จแล้วปุ๊บนะคะอาจารย์ก็ สวดมนต์นะคะวันนี้อาจารย์สวดมนต์เพื่อรำลึกบูชาคุณแล้วก็แผ่เมตตา ให้กับพระครูโสพลธรรมรังสีนะคะแล้วก็พระสำเริงโกวิโทหรือพระอาจารย์ต้นนะคะที่ท่านได้เมตตานะคะให้การอุปถัมภ์เกื้อกูลแนะนำส่งเสริมในทุกๆด้านนะคะจนอาจารย์มีวันนี้นะคะแล้วก็ ในการส่งเสริมให้บทบาทหน้าที่ต่างๆนะคะแล้วก็ พระสงฆ์นะคะคณะของวัดป่าโยธาประสิทธิ์นะคะทุกท่านนะคะแล้วก็คณะคุณแม่ชีนะคะคุณแม่ชีหมวยมาแสดงความดีใจกับอาจารย์นะคะแล้วก็คุณแม่ชีนัทนะคะก็มาแสดงความดีใจทุกคนที่เป็นแม่ชีปฏิบัติธรรมที่นี่ก็มาแสดงความ ดีใจนะคะ congratulations กับอาจารย์ทุกคนเลยนะคะแล้วก็ที่ไปกว่านั้นก็คืออาจารย์ก็ได้สวดมนต์นะคะแผ่เมตตาให้กับคุณพ่อบุญสานะคะแล้วก็คุณแม่ทองดานะคะซึ่งถือว่าท่านเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นอ่า อ่าเป็น อ่า เป็น อ่า ถือว่าเป็นผู้บังเกิดเกล้านะคะที่ให้ การส่งเสริมเรานะคะให้ความรู้ให้กำลังใจ ให้เลือดเนื้อกับเรานะคะแล้วก็วันนี้ที่เราได้ไปถึงจุดหมายได้นะคะเพราะน้องสาวนะคะสุรินทราคลังฤทธิ์เฮลิเซยนะคะที่เดินทางมาจากนอร์เวย์ก็มารับเราตั้งแต่ตีสามเลยนะคะแล้วก็เราก็เดินทางออกจากที่พักเนี่ยประมาณตีสี่ตรงเลยนะคะไปถึง ที่มหาวิทยาลัยก็เจ็ดโมงพอดีนะคะก็ไปถึงปุ๊บก็คนก็ไปรวมกันอยู่ที่นั่นกันจอแจกันแล้วนะคะอาจารย์ก็เลย ซาบซึ้งนะคะที่น้องสาวไปเป็นผู้ขับรถเป็นสารถีให้อาจารย์วันนี้แล้วก็ขอบคุณทุกแรงกำลังใจไม่ว่าแต่จะเป็น พี่สาวน้องสาวนะคะสมาชิกในครอบครัวทุกคนที่ได้ให้กำลังใจแล้วก็ให้แรงใจตลอดจนถึง เกื้อกูลแล้วก็ให้ อะไรหลายๆอย่างนะคะให้อาจารย์ได้มีกำลังใจในการต่อสู้นะคะกว่าจะได้ใบปริญญาบัตรนี้มานะคะ แล้วก็ทั้งนี้นะคะอาจารย์ก็กราบขอบพระคุณ พระมหาอนำเกียรติวิสุทโธด็อกเตอร์นะคะซึ่งท่านก็เป็นผู้ที่ชี้แนะอาจารย์นะคะชี้แนะอาจารย์ให้เรียนในหลักสูตรนี้ถ้าไม่ได้ท่านนะคะเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ที่ส่งเอกสารทุกอย่างให้อาจารย์นะคะไม่ว่าแต่อาจารย์มีเวลาว่างไม่มีเวลาว่างท่านก็ติดตามงานนะคะเราอย่างดีเยี่ยมนะคะไม่ว่าแต่เรื่องเงินทองที่จะต้องจ่ายอะไรไปก่อนท่านก็เป็นธุระในการจ่ายให้ทุกอย่างเลย นะคะแล้วก็ ท่านเป็น พระสหธรรมิกนะคะเป็นกัลยาณธรรมที่ดีมากท่านหนึ่งนะคะที่อาจารย์ให้ความเคารพนับถือท่านอย่างจริงใจถ้าไม่ได้พระอาจารย์มหานำเกียรติวิสุทโธด็อกเตอร์เนี่ยในการแนะนำให้อาจารย์เรียนหลักสูตรวิปัสสนานี้อาจารย์ก็คงไม่มีโอกาสได้เรียนแล้วก็ได้รับกำลังใจจากท่านเวลาเรารู้สึกสุขทุกข์หรือมี ปัญหาต่างๆในเรื่องของการเรียนหรือ แนวทางในการขอความช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆนะคะท่านก็ได้ให้ เรียกว่าได้ให้แนวคิดแนวทางให้กำลังใจในรูปแบบต่างๆแก่อาจารย์เสมอจนจบมาได้ด้วยดีดังนั้นการสวดมนต์ไหว้พระภาวนาทำสมาธิในวันนี้นะคะอาจารย์ยโสธรานะคะขอยกถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแล้วก็ยกถวายให้กับคุณบิดามารดาแล้วก็ยกถวายให้กับพี่น้องทุกคน นะคะแล้วก็ผู้เป็นครูบาอาจารย์และทั้งนี้นะคะก็ ขอน้อมถวายพระอาจารย์มหานำเกียรติวิสุทโธด็อกเตอร์นะคะให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีความสุขความเจริญแล้วก็มีความจำเริญในหน้าที่การงานมีอายุมั่นขวัญยืนเป็นร่มโพร่มไทรนะคะของพุทธบริษัทนะคะด้วยนะคะเพราะว่าท่านอุทิศตนเป็นนักบวชนะคะในพระพุทธศาสนาท่านเผยแผ่ความรู้ท่านสอนเด็กนะคะแล้วก็ท่านก็เป็นผู้ที่คงแก่การเรียนรู้จริงๆนะคะท่านเป็นพระรูปหนึ่งที่มีความรู้ความสามารถมากนะคะแล้วก็ท่านวางตัวถูกกาลเทศะนะคะควรไม่ควรอย่างไรแบบไหนนะคะท่านถือว่าเป็นพระนักเผยแผ่และก็พระที่สมควรเอาเป็นตัวอย่างอย่างยิ่งนะคะอาจารย์ก็ขอขอกล่าวคำสดุดีขอกล่าวคำสรรเสริญแล้วก็ บุญกุศลที่ได้ทำในวันนี้ในการที่เราเรียนหลักสูตรวิปัสสนาเนี่ยวันนี้อาจารย์สวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิเนี่ยเพื่อที่จะแผ่ให้กับทุกๆท่านนะคะให้ประสบสันติสุขแล้วก็ประสบความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็แสดงถึง อ่า บุญญพลีนะคะ ที่จะน้อมนำเป็นสิ่งที่สักการะบูชาเหนือจิตใจเหนือวิญญาณเหนือความบริสุทธิ์เหนือ อ่า ความพูดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยค่ะ ก็ให้เป็นคุณงามความดีที่สั่งสมไว้แล้วในพระศาสนานี้ก็แล้วกันนะคะ ดังนั้นขอกราบอนุโมทนาแล้วก็ขอกราบขอบคุณแล้วก็ อ่า ขอ อ่า อ่า กราบระลึกบูชาคุณนะคะ ทุกๆลมหายใจนะคะ กราบขอบคุณ กราบสวัสดีค่ะ